สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไป ตอนนี้เวลา 6:30 นะครับ 6 โมงเช้า เช้านี้อากาศหนาวมาก น่าจะ 10 กว่าองศานิดๆได้ แล้วก็เรากำลังจะไปผานกแอ่นนะครับ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ เท่าที่ดูตอนนี้ฟ้าแบบครึ้มมาก ไม่น่าจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะ แต่ไหนๆก็มาแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่าผานกแอ่นมีอะไรเดินทางเดินมาจากตรงแคมป์นะครับ ก็ประมาณ 2.5 กิโลนะครับ เพราะตอนนี้เราเหลืออีกประมาณ 400 เมตรแล้ว ตอนนี้ครับ 6:49 แล้ว พระอาทิตย์ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็มันขึ้นไปหลบอยู่หลังเมฆเนี่ย ถ้าเห็น หัวบัง เห็นไหม เนี่ยมันพระอาทิตย์มันขึ้นไปหลบอยู่หลังเมฆแล้วนะครับ ก็คือว่า มันขึ้นมาแป๊บเดียว แล้วมันก็ไปหลบหลังเมฆเนี่ย แล้วจังหวะที่มันขึ้นเนี่ยมันจะสะท้อน เป็นแฉกๆ เป็นแฉกๆเนี่ยผ่าน ซอกภูเขามาด้วย ก็เดี๋ยวไปอินเสิร์ตรูปให้ดูว่าสวยขนาดไหน เพราะว่า ไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนที่มันขึ้นไปถ่ายรูปแทนนะครับ ก็เดี๋ยวแทรกรูปให้ดู ว่าสวยขนาดไหน แล้วก็นี่บรรยากาศคนค่อนข้างเยอะนะ แต่พอพระอาทิตย์มันขึ้นเสร็จแล้วเขาก็จะทยอยกลับไป ที่แคมป์แล้วไปกินข้าวกัน
ขอเป็นขอถอดกางเกง จะไปแล้วนะ จะไปยัง
นะครับ ก็เดี๋ยวเอาแปะรูปให้ดูอีกทีนะครับ แนะนำว่าต้องมา แล้วด้านล่างก็จะเห็นเป็นแบบ เนี่ยด้านล่างจะเห็นเป็นเมือง ก็สวยไปอีกแบบนะครับ สวยดีผานี้ต้องแนะนำให้มานะครับ หลังจากออกจากผานกแอ่นนะครับ เดินมานิดเดียวประมาณ 400 เมตรนะครับ จะมาเจอ ลาน พระลานวัดพระแก้ว สักอย่างจำชื่อไม่ได้เนี่ยครับก็จะมีพระให้สักการะแล้วก็จะมีพวกระฆังให้เราตีนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นลานกว้างๆเดินมาสบายๆทุกคนส่วนใหญ่ก็ ที่เดินมาจากผานกแอ่นก็จะมาแวะที่นี่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าจุดกางเต็นท์ จุดตั้งแคมป์นะครับ ครับก็เดินไปประมาณ กิโลครึ่งนะครับ ก็จะถึงจุดกางเต็นท์เรา แล้วก็จะไปกินข้าวกันก่อน แล้วก็ เตรียมดูแผนที่ก่อนว่าจะวันนี้จะไปไหนได้บ้างนะครับ โดยแผนวันนี้นะครับคือ เราว่าจะไปแผนไปที่ผาลมสัก โอเคครับสำหรับใครที่กังวลว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ชาร์จแบตนะครับแล้วก็เรื่องห้องน้ำเพราะว่าภูกระดึงเนี่ยที่ควรจะมาขึ้นมาข้างบนเนี่ยควรจะใช้เวลาสัก2คืนนะครับก็ในส่วนของที่ชาร์จนะครับจะพูดถึงที่ชาร์จก่อน ก็ถ้ามาถึงที่ลานกลางเต็นท์แล้วอ่ะมันจะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของเจ้าหน้าที่เขาจะมีรับชาร์จว่าโอเคมือถือเนี่ย20 บาทอะไรเงี้ยมันจะเป็นช่องช่องช่องให้เลยแล้วเขาน่าจะให้แบบเป็นเบอร์เรามาว่าของเราเบอร์อะไรแล้วถึงเวลาเราก็ไปเอาคืน
ก่อน4 ทุ่ม
ก่อน4 ทุ่มก็จะมีแบบไม่ว่าจะเป็น ที่ชาร์จมือถือที่ชาร์จแบตกล้อง
เอาแบงค์
power bank อะไรเงี้ยก็จะคิดราคาต่างกันไปมือถือ20 บาท
เอาแบงค์40
power bank 40แล้วก็กล้อง
โน้ตบุ๊กก็10
ประมาณ30 บาทมั้งแบตกล้องอะไรพวกเนี้ย เราก็จะมีราคาแปะอยู่คือไม่เกิน50 บาท นะก็ปล่อยชาร์จทิ้งไว้จนเต็มเลยร้านข้าวในข้างบนภูกระดึงเนี่ย คุณสามารถไปนั่งกินแล้วก็เอาปลั๊กอะไปเสียบชาร์จไว้ได้เลยระหว่างกินอย่างเงี้ยก็คือช่วยประหยัดไปได้เยอะคือเขาให้ชาร์จฟรีได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวแล้วส่วนห้องน้ำ เนี่ยมันจะมีแบบเป็นรอบๆแหละมันมีหลายๆจุดแหละ ก็ห้องน้ำก็โอเคอยู่นะก็เป็นห้องน้ำแบบทั่วไปแต่น้ำ
ตักอาบ
อ่ะมันเป็นฝักบัว แล้วก็ ห้องน้ำมีฝักบัวอาบแล้วก็มีโถส้วมแล้วก็มีแบบโถนั่งยองให้ด้วยนะครับ ทีนี้แต่น้ำฝักบัวมันจะไหลช้าหน่อยถ้าใครเอา สบู่น้ำมา <laughs> มันก็ต้อง ล้างนานกว่าแม่งหนาวชิบหาย
ตักอาบดีกว่าแนะนำกั้นใจ
ของห้องผู้หญิงมีตักอาบด้วยเหรอ
เออ
อ๋อเหรอของห้องผู้ชายมันจะมีแค่ฝักบัว3ห้องนะครับตอน1จุดมันจะมีหลายๆจุดอะบนลานกลางเต็นท์อะ โอเคก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยไม่ว่าจะชาร์จแบตห้องน้ำอะไรเงี้ยก็คือโอเคหมดเลย นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับทุกคนก็จะมาหาข้าวกินกันที่ร้านอาหาร คนเยอะมากแต่นี่ถือว่าหลายคนบอกว่านี่ถือว่าน้อยแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะกินไข่กระทะ ข้าวต้ม อาหารตามสั่งอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็จะมีพวก ปาท่องโก๋โอวัลตินด้วย เข้าเลยเอาร้านไหนก็เข้าเลย ก็คงเหมือนกันหมด ไม่ได้ต่างกันมากหรอกเอาคนน้อยๆหน่อยจะได้ไม่ต้องรอนาน ตอนนี้เรามาสั่ง โจ๊กกินกัน ก็หน้าตาโจ๊กก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใส่ไข่แล้วก็เราก็เอาโอวัลตินร้อนมาด้วย โจ๊กไม่จานละ60นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะ ไปดูน้ำตกกันครับ โอเคขอย้อนกลับมานิดนึงก็คือว่า หลังจากเราไปกินข้าวกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำธุระส่วนตัว ที่เต็นท์เสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปเช่าจักรยานนะครับก็จักรยานจะมี2แบบนะครับก็จะมีแบบล้อเล็กล้อใหญ่นะครับ ล้อเล็ก360ล้อใหญ่410บาทนะครับก็คือว่าล้อใหญ่ก็อยากจะแนะนำให้ใช้ล้อใหญ่เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็แนะนำให้ใช้ล้อใหญ่เพราะว่า มันเหมาะกับทางที่เป็นทรายหรือว่ามีพวกกิ่งไม้หรืออะไรพวกนี้ที่อยู่บน ทาง ที่จักรยานจะผ่านนะครับ มันจะสะดวกกว่าแล้วมันจะผ่อนแรงเราได้มากกว่า นะครับแล้วก็เขาก็จะมีสอนวิธีเปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ยให้ แล้วก็เขาจะอธิบายว่า เส้นทางที่จักรยานสามารถไปได้ทั้งหมดอ่ะเป็นเส้นทางไหนบ้างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าอย่างเข้าใจว่าผาลมสักเนี่ยมันจะไปไกลกว่าเพื่อน คือ9กิโล แล้วถ้าไปมันผาลมสักมันจะเป็นผาที่สำหรับดูพระอาทิตย์ตกทีนี้ถ้าดูพระอาทิตย์ตกเนี่ยอาจจะกลับมาเย็นทีนี้ถ้าใครที่ขับปั่นจักรยานไปครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นู่นรอว่าเอา6 โมงเนี่ยให้รวมกลุ่มแล้วเจ้าหน้าที่จะเป็นคนพากลับแล้วก็จะไปติดไฟหน้ารถให้ทุกคนนะครับ อันนี้คือดีมากๆครับ โอเคตอนนี้เรากำลังเดินไปน้ำตกนะครับ มันจะมี 3-4 ที่ติดๆกันเดี๋ยวลงไปดูกันว่าเป็นไง ต้องบอกเลยว่า มันก็ไม่ได้สบายกว่าเดินมากเท่าไหร่ขนาดนั้น เพราะจังหวะปั่นขึ้นเนินนี่โห ไม่ต่างจากเดินเลยครับ แต่วิวข้างทางแบบสวยมากมันทำให้เราแต่ผมว่ามันก็ดีกว่าเดินนะมันทำให้เราไปได้ไกลกว่า แล้วก็มันจะมีจังหวะพวก ปล่อยล้อฟรีได้อะไรเงี้ยเหมือนพักเท้าได้พักขาได้แล้วก็นี่ดูวิวให้ดูวิว สวยโคตร ที่ทุกคนเห็นนะครับ คือวิวข้างทางเนี้ยสวยแบบ เป็นทุ่งแบบโอ้โหใหญ่มากเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งให้ดูแป๊บนึง ทางนี้ก็แอบขับยากอยู่ นี่นะครับ วิวสวยมากทั้งสองข้างทางเลยต้องบอกเลยว่าโอ้โห ทุ่งอย่างกับทุ่งหญ้าสวรรค์หน้า แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีคนแบบแวะถ่ายรูปกันปะปายนะครับ โอเค ขอปั่นก่อนเนาะไม่ไหวแล้ว เชี่ยเหนื่อยเหนื่อยก็เหนื่อยนี่ปั่นมือเดียวอีกยากอีกทางมันแบบขรุขระขรุขระตลอดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะโอเคครับตอนนี้เราถึงสระอโนตาดแล้วนะครับก็ จะให้ดูสระนะครับ <laughs> มันคือบ่อน้ำดีๆนี่เองครับ มันก็จะมีบ่อน้ำเนี่ยเท่านี้เองนะเท่าที่เห็นเลย ก็ตอนนี้นะครับ เราก็จะมาพักเหนื่อยโดยการนั่งกินขนมกินน้ำอะไรแถวนี้ก่อนแล้วก็ก่อนที่จะไปต่อนะครับ แล้วก็ เนี่ยตรงที่เราจอดรถนะครับแล้วก็จะมีต้นสนเนี่ยต้นใหญ่มากสวยสวยมาก ปั่นจักรยานมาเนี่ย
เร็วกว่าเยอะ
วิ วดีตลอดทางเลยนะแล้วก็จะเห็นผ่านระหว่างทางก็จะมีเห็นคนเดินมาด้วย แต่จริงๆแนะนำให้ปั่นจักรยานมาดีกว่าน่าจะสบายกว่าเยอะผ่อนแรงไปเยอะ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูจุดต่อไปแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวตามผาต่างๆเพราะว่าเขาบอกว่าตามผาจะมีร้านอาหารทุกเขาเรียกทุกสถานีเลยก็ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางที่จะไปผานาน้อยเราก็จอดจักรยานนะครับแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเล่นนิดหน่อยก็คือระหว่างทางเนี่ยก็อย่างที่เห็นก็คือสวยอีกแล้ว มันก็แบบ ไม่รู้นะรู้สึกว่าป่ามันสมบูรณ์มันก็เลยแบบสวย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ผานาน้อยแล้วนะครับก็ ที่ผานาน้อยก็จะมีร้านขายของกันตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายของก็จะมีข้าวให้ด้วย แล้วก็ตอนนี้พวกเรากำลังสั่งข้าวกินกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เที่ยงแล้ว ก่อนที่จะไปผาอะไรเหยียบเมฆสักอย่างมันเป็นสถานีถัดไป ครับอันนี้ก็คือหน้าตาของข้าว กะเพราไข่ดาวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกะเพราไข่เจียว
ไข่เจียวอย่างใหญ่
นี่อันนี้คือร้านค้าเขานะครับก็จะมี น้ำเปล่าขวดใหญ่60ขวดเล็ก30น้ำอัดลมขวดใหญ่80ขวดเล็ก40ไอที40เป็น130อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีขนมหวานอะไรพวกนี้ด้วยน้ำแข็งใสอะไรพวกนี้ก็คือมีจริงๆมีเหมือนไอ้พวกสถานีอื่นๆแหละที่เขามีร้านขายอะไรพวกเนี้ย มีหมดเหมือนกันหมดนะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนิดนึง แต่ตอนนี้มันเที่ยงอ่ะยังมองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราพักเสร็จก็จะไปสถานีต่อไปนะครับเราก็จะไปเรื่อยๆ ก็จะให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆส่วนตรงนี้ก็ ชิลดีนะ แล้วตอนนี้เป็นตอนเที่ยงซึ่งลมที่นี่ลมเย็นมากเลยขนาดตอนเที่ยงนะแบบไม่ร้อนอ่ะ เป็นตอนเที่ยงที่แบบไม่ร้อนเลยแปลกดีเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูจุดถัดไปแล้วกัน ผาเหยียบเมฆนะครับก็ ที่จะเป็นลานกว้างๆนะแล้วก็มีลานขึ้นไปที่แบบว่าเป็นถ่ายรูปเหมือนจะเป็นเหยียบเมฆอ่ะถ้าให้ดูเนี่ย นี่จะมีคนถ่ายรูปอยู่นะครับ แล้วก็ถ่ายจากมุมเนี้ยสวยเลยแบบข้างหลังจะเป็นเมฆอย่างเดียวเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคือสำหรับใครที่ปั่นมาหรือว่าเดินมาไกลแล้วอ่ะผมว่าแนะนำให้มาพักที่เนี่ยเพราะที่นี่มันเป็นลานกว้างแล้วแบบ สามารถนอนได้มันเป็นลานแบบเรียบๆไม่ได้มีหิน work กว่าที่อื่น นี่นะครับเป็นวิวของผาเหยียบเมฆนะครับ สวยมาก คือแบบข้างหน้าจะไม่มีอะไรมากั้นเลยก็เลย แล้วก็มีหินก้อนนี้นะครับเขาก็เลยเรียกมันว่าผาเหยียบเมฆ
ได้ยัง
<laughs> ก่อนที่สุดท้ายแล้วจะไปถึงผาลมสักครับก็ตอนนี้อยู่ที่ผาแดงผาสุดท้ายแล้ว แต่ก็มีร้านค้าอยู่หนึ่งร้านนะครับแล้วก็เจอคนอื่นที่กำลังเดินไปเดินมาอยู่ ส่วนผานี้ ที่ดูตรงนี้ ก็ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับคือผาแดง มันจะเป็นเหมือนที่นั่งมากกว่าแล้วก็เหมือนดูวิวลงไปข้างล่างแต่มันมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะ ก็จริงๆถ้าพูดตรงๆก็ไม่ค่อยแนะนำสถานีนี้เท่าไหร่นะเพราะว่า มันแอบไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ จริงๆไปผาเหยียบเมฆน่าจะ work กว่า นะ ผานี้ไม่ค่อยมีอะไรมันก็มีที่นั่ง เนี่ยเป็นหินสามารถเข้าลงไปนั่งได้น่าจะไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย แต่ผาเยี่ยมเมฆน่าจะ work สุดตอนเนี้ยเท่าที่ไปมาหลายๆสถานีแล้ว ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ผาลมสักแล้วนะครับ ก็ คน ก็ไม่ได้เยอะขนาด ที่ว่ามีคนบอกว่ามีคนเยอะที่นี่เนี่ย แล้วก็ทุกคนก็จะไปแย่งกันถ่ายที่ใต้ต้นเนี้ยใต้ต้นอะไรไม่รู้ <coughs> ซึ่งไม่รู้ดิผมคิดว่ามันไม่สวยเลย <laughs> มันติดต้นไม้แทบจะไม่เห็นหน้าเขาตัวเองด้วยซ้ำ โอเคก็มาถึง สถานีสุดท้ายแหละ โอเคครับก็น่าจะมีเท่านี้นะแต่เรา ไม่รู้นะเราคิดว่าน่าจะไป เหยียบเมฆหน่อยนะ พระอาทิตย์ตกแบบ คือที่เนี้ยแบบไม่รู้ดิ ดูแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ได้ว้าวแบบ ไม่คิดว่ามันจะเป็นสถานีสุดท้ายที่แบบมันไม่ค่อยว้าวไม่รู้สึกไม่คุ้มค่าที่จะต้องถ่อมาไกลมาก ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็น่าจะกลับเข้าไปที่กางเต็นท์แล้วก็ไปหากินข้าวนะครับให้ดูบรรยากาศ ของผาลมสักนะครับ ก็จะมีเท่านี้นะไม่ได้มีอะไรมากมายเนี่ย บางก็มีคนแบบเอาเสื่อเอาเต็นท์อะไรมากางรอกันเลยแล้วก็ รอพระอาทิตย์ตกนะครับ เนี่ยแล้วก็ถ้าจะถ่ายรูปก็ต้องแบบ ต้องลงไป <laughs> ต้องลงไปนอนกันถ่ายอย่างนั้น โอเคประมาณนี้ครับ ก็บรรยากาศพระอาทิตย์ตกนะครับที่ผาเหยียบเมฆ โอเคครับนี่ก็คือบรรยากาศพระอาทิตย์ตกนะครับที่ผาเหยียบเมฆนะครับ ม่วงสวยงามแล้วก็เป็นลานกว้างๆเลยนะครับมานั่งดูกันได้สบายหลายคน แล้วก็ชิลนี่คือบรรยากาศนะครับ แล้วก็จะเห็นวิวข้างล่างเต็มเลยแล้วก็มีภูเขาฟูจินู่นเลย บรรยากาศดีมากนะครับก็ใครมาก็แนะนำให้มา ดูพระอาทิตย์ตกที่นี่นะครับ โอเคได้เดี๋ยวผมจะกลับไป อาบน้ำแล้วก็กินข้าวเย็นแล้ว นะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นลานกว้างๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวพาไปดู โอเคครับทุกคนก็ วันนี้สุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่ภูกระดึงนะครับ ก็ ต้องบอกก่อนเลยว่า ประทับใจมากนะครับ อากาศดีวิวสวยอะไรก็ดีไปหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าเห็นจากด้านหลังผมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นลานกางเต็นท์กว้างๆเลย ซึ่ง มันรอบเนี้ยที่ผมมาโชคดีมันมาช่วงปีใหม่ ทีเนี้ยมันคนมันแบบไม่เยอะเหมือนคนเขาไปเขาดาวน์ที่อื่นกันมั้ง เนี่ย คือผมเข้าใจว่าทุกที่อ่ะ มันจะแออัดมากกว่านี้ แล้วคนมันก็จะเยอะกว่านี้ เวลาไปจุดชมวิวเลยจะเต็มไปหมดเลย แต่รอบที่ผมมาโชคดีมากว่าคนไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ ก็เลยยังชิวๆอยู่ นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปกินข้าวเช้านะครับ กินปาท่องโก๋โอวัลตินอะไรนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้ว แล้วก็ระหว่างทางกลับผมคงจะไม่ถ่ายแล้ว เพราะว่ามันซ้ำกับที่เดินผ่านมาแล้ว แล้วก็จะไปสรุปข้างล่างอีกทีแล้วกันว่า ควรจะเตรียมตัวอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ ตอนเช้าอากาศโคตรดีเนี่ยตอนนี้ประมาณ 7:30 ได้ครับ อากาศดีมาก เย็นแบบเย็นสบายโคตรๆอยากให้ทุกคนได้ลองมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็ อาจจะเดินยากลำบากนิดนึงก็ แต่ผมว่าคุ้มมากๆ โอเคครับ จะบอกว่าอย่างแรกนะครับ ที่ทุกคนมาถึง ด้านบนแล้วนะครับ มันจะมีจุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนี่นะครับ ทุกคนควรที่จะมาที่นี่ก่อนสำหรับคนที่ ไม่ได้เอาเครื่องนอนมาหรือว่าจะเอาเต็นท์อะไรมาอย่างเงี้ยแต่เต็นท์ต้องเช่าข้างล่าง ส่วนถุงนอนแผ่นรองนอนหมอนผ้าห่มต้องมาเอาที่นี่ นะครับต้องมาซื้อที่นี่ก่อน แล้วก็เขาจะให้เป็นใบเสร็จมาไปแลกตามจุดมีจุด แลกผ้าห่มจุดแลกถุงนอนเนี้ย ก็คือ ต้องมาติดต่อที่นี่ก่อน ไม่งั้นจะเดินไกลมากที่จะย้อนกลับมา โอเคครับ ตอนนี้ 9:10 นะครับ เรากำลังจะลงจากภูกระดึงแล้วนะครับ ก็ เราเดินใช้เวลาเดินมาจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมาที่หลังแปตรงนี้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วตอนนี้เราก็จะลงไปแล้ว คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก2 ชั่วโมง เพื่อที่จะลงไป โดยขาลงเนี่ยเรา แบกกระเป๋ากันเอง เพราะว่าลูกหาบอ่ะ มันจะมีรอบถ้าเราไปเร็วๆอ่ะลูกหาบอ่ะมันเขาบอกว่า ลูกหาบจะพาลงไปถึงประมาณเที่ยง แต่รอบที่เราเดินไปอ่ะหาลูกหาบอ่ะเขาบอกว่ามันจะถึงประมาณบ่าย 2งั้นเราก็เลย ตัดสินใจแบกลงมาเองน่าจะเร็วกว่า ไม่งั้นน่าจะต้องนั่งรอลูกหาบอีกนาน ใครที่มานี้ก็ต้องคิดดีๆว่า จะใช้ลูกหาบหรือเปล่าขาลงเพราะว่ามันรอนานมากกว่า แต่ขาขึ้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเรายังอยู่อีกหลายวันก็รอได้ แต่ขาลงเนี่ยมันจะมีพวกเสื้อผ้าของอาบน้ำถ้าเราอยากลงไปอาบน้ำเร็วๆเพื่อที่จะไปต่อ ก็อาจจะต้องแบกเอง นะครับ ตอนนี้นะครับเราเดินมาจาก หลังแป3 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงซำแฮกคือกิโลสุดท้ายแล้ว นะครับ ไม่คิดว่าขาลงจะใช้เวลานานขนาดนี้ตอนแรกคิดว่าขาลงน่าจะใช้ แค่2 ชั่วโมงนะ แต่นี่เดินรอบไป3 ชั่วโมงอะ่ะ ก็ ขาลงก็ไม่ได้ง่ายกว่านะ ก็ ไม่ได้ต่างจากขาขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับ แต่จะมีบางซัมเนี่ยที่มีไอติมกินโคตรชื่นใจเลย ไอติมชื่นใจมาก
ขอเขาหน่อย
นี่นะครับไอติมมีไอติมเผือกไอติมช็อกโกแลตไอติมไผ่ทองเลย โคนเนี้ยตักมาเต็มๆเนี่ย30 บาทนะครับ
ก็โอเค
ก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้ว่าแพงมาก บอกเลยกินตอนนี้โคตรชื่นใจ ใครมาก็ต้องมาลองแล้วกันนะครับ ชื่นใจมากๆโอเค ไปละเดินต่อก่อน ตอนนี้เราอยู่ทางออกของภูกระดึงแล้วนะครับ ก็ รวมเวลาทั้งสิ้นขาลงนะครับ ก็ประมาณ3 ชั่วโมง20 นาทีนะครับ อันนี้ก็คือทางเข้า ที่จะขึ้นไปถึงภูกระดึงที่0 กิโล ไปหลังแป 5.5 แล้วก็ไปวังกวางอีก ประมาณ3 โลกว่า นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงข้างล่างแล้ว นี่เป็นบรรยากาศข้างล่างนะครับ คนไม่ค่อยเยอะมากนะวันนี้ คิดว่าทริปนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้นะครับ ก็ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า